สวัสดีครับผม กับผมนายสมศักดิ์ แก้วใหม่ ครู กศน. ตำบลบ้านฟ้า กศน. อำเภอบ้านหลวง จังหวัดน่านครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เป็นสวนของนายสุภชัย แก้วศรี หรือว่าของลุงชนนะครับผม แต่ในสวนจะมีหยังพ่องนะครับ เจิญติดตามได้เลยครับผม สำหรับคนคนนี้ก็คือลุงชนนะครับ นายสุภชัย แก้วศรีนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของสวนแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ขอให้ลุงชนได้แนะนำตัวเองนะครับผม
ครับ ผมสุภชัย แก้วศรี กว่าลุงชนนั่นนะ เริ่มแรกมาที่ว่าจะมาเป็นสวนเนี่ย ที่ทำได้เนี่ยก็คือจากผู้นำหมู่บ้านเนาะ มันส่งให้ไปอบรม ไปตั้งดูงานตั้งเมืองแป้ปุ้น
ครับ
เขาก็ได้ความรู้จากปุ้นมา มาสร้างก็หลายปี ไม่ใช่ว่า 1 ปี 2 ปี นับ 1 ถึง 10
ครับผม
ประมาณนั้น กว่าเขาจะทำได้เนาะ
ครับ
แต่ยังได้บ่ถึง 100 เตื้อ ก็ค่อยทำไปเรื่อยๆ บ่หื้อเครียด ทำจะอี้มันอยู่ไปแบบ ทำไป ตายไป ปลูกไปนะ
ครับผม
ประมาณว่าบ่หื้อเครียดเรื่องจะนี้
ครับ
ตัวไหนตายเขาก็ปลูกทดแทน ทำไป ทำไปเรื่อยๆ อะ ทำจนคิดว่าเขาต้องทำได้อยู่แล้วละ แต่ทำจ้าๆ หน่อย ไปเรื่อยๆ คือไป ครับ ไปด้วยความตั้ง
ไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ
ทำความตั้งใจ
ครับ
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเขาต้องฮักตรงนี้ด้วย พืชที่เขาปลูกเขาก็ต้องฮักมันด้วยว่าเขาปลูกอะหยังไว้ ต้องดูแลให้มันทั่วถึง หรือว่ากูฮักพืชนั่น กูจังพืชนั่น กูจะชอบพืชนี่บ่ได้ ต้องฮัก ฮักทุกพืชในสวนของเขาที่เขามีอยู่ ต้องทำให้มันว่าเรียนรู้แต่ว่าเขาก็ยังได้อยากจะได้ว่าหน่วยงานที่เปิ้นมาสนับสนุนเนี่ย เขายังอยากมันเปิ้นมาสนับสนุน เพราะความรู้ที่เขามันบ่เพียงพอจะเอี้ย เปิ้นมาสนับสนุนมาส่งเสริมให้เขาก็ดี เขาก็ได้ต่อยอดกันขึ้นไป
ครับ
จาก 1 เป็น 2 เป็น 3 4 ถึง 10 ถึง 100 ก็ว่าไป
ครับ เราก็ได้เข้ามาอยู่ในสวนของลุงชนแล้วนะครับ ซึ่งจะมีพืชผักต่างๆ นะครับเนาะ อยากหื้อลุงชนแนะนำว่ามีในสวนมีอะหยังพ่องครับ
มันก็จะมีเริ่มต้นตี้ของเฮากิ๋นเนาะ
ครับ
พริกขี้หนู ต้นกระผม กาแฟหมู่นี้ ถัดมาตางพี้ ฟักแฟง ผักบุ้ง มันน้อยเมืองเฮาเนี่ย มี นั่นก็บวบยาวเนาะ ไปตางปู๊นก็บวบ นี่ก็มะนาว ปลูกมะนาวไว้ มะนาวก็หลายปี๋แล้วนะ มันตี้ว่าปลูก 2-3 วัน พริก มะเขือ มะนาว
แต่มะนาวนี่ได้ขายของกั๋นครับนะ
ได้ขายอยู่ อยู่ตี้ออเดอร์จะเข้ามาเนาะ
ครับ ปลูกกับต้นหม่อน
นะครับ ต้นสีเหลือง ต้นไม้สีเหลือง ต้น
ท้ายนี้ก็ขออยากจะหื้อลุงชนนะครับ ได้แนะนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ
เศรษฐกิจพอเพียงเฮาก็ต๋ามปรัชญาของพ่อหลวงเนาะ ทำ ต้องมีคุณธรรมในตัวเอง กิ๋นอิ่ม ต้องเผื่อแผ่ เฮาสมมุติว่าเฮาขายพอเพียงละ เฮาก็แบ่งปันกั๋นไป ปี้น้องเฮา ญาติตี้มาหา บ่หื้อเดือดร้อน ตึงซื้อตึงขอก็แบ่งกั๋นไป ปันกั๋นไปต๋ามอัธยาศัยของเฮาตี้เฮามีอยู่ เพราะว่าเปิ้นว่ามีกิ๋นละ มีใจ๊ละ ต้องแบ่งต้องปัน เศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงมันว่าเนาะ บ่ผิดบ่พลาดเลย ขอแนะนำทุกคนเลยว่าในตี้จะทำในจุดจะเนี่ยต้องฮัก ฮักตั๋วนี้ตวย ฮักของตี้เฮาปลูกเฮาทำตวย ฮักตี้อยู่ตี้กิ๋นเฮาตวยพ่อง เผื่อแผ่จิตใจ๋ต้องมีคุณธรรมในตั๋วนะ แต่ว่าเศรษฐกิจพอเพียงมันมีองค์การหยังมารองรับเหมือนก่อนนั้น บ่มีเนาะ ทีนี้ก็มีองค์การของส่วนตางอำเภอของศูนย์พัฒนาตำบลอะหยังของเปิ้นเข้ามาช่วยกั๋นเนี่ย